สู้สบายดีพี่นอ้องเมื่อนีก่กะเป็นมือนหนึ่งอีกแล้วพี่น้องเนาะสีผ้าพี่ผ้าน้องไปงานผูกแขนนาะพี่น้องเนาะของคนในวงเขานี่แหละพี่น้องผูกแขนลูกสาวเนื่องจากว่าในยูคกำรรย่ไฟแล้วออกเห็นไหกันผูกแขนเอาล้านหน่อยเพราะว่าผูกแขนเอาล้านหน่อยคือผูกแขนเอาลูกสาวของอ้พนักงานเขานี่แหละในวงเขาหนี่งแหละของมือท่อมมือกองท่อมนะพี่น้องเนาะ ก็สิไปผูกแขนหลานน่อยบ้านจัดสวยพู่เลยพี่น้องเบ้าสวยพูนละไปบ้านเบ้าสวยเพราะว่าพี่นี่เขาคนเล่านี่ถา่ว่าได้ลูกได้เต้าบางคนอาจจะพาออกเมื่อพาตัดออกบางคนอาจจะบริยูกรรมแต่ว่าบาคนเล่าเขาบสิยูกรรมก็คือบรยูไฟอะไรพี่น้องคือการยูไฟหลังจากว่าบดิยูไฟแล้วปุ๊บออกจากสะแนนว่นทันออกจากไฟแล้วปุ๊บก็สิผูกแขน เอาล้านหน่อยนะเพี่น้องให้ผูกแกขนห้แม่แน่ให้ยล้านหน่อยแน่น้องพี่น้องเนาไปบานนี้ไปพูดละงั้นจะสวยไปผูกแขนล้านหน่อยไปห้าวได้ได้ได้หัวหน้าหัวกมาก่อนโอ้หัวไหนมาก่อนเฮาวได้หัวหน้าเนี่ยเข่าห้องนะเผือบ่มีงานน้อพี่น้องเนาผื่อบ้านเฮามีงานเฮ้ยนับอ้อยวะนี่ โอ้ยลายแท้น้า่ึง้นเป็น,นี่นเนยลยพี่น้องเขาไปผูกแขนอยู่ข้างในใไะพี่น้องมางหอดงานเขาคนละเติมสีหอดงานเขาไปผูกแขนอยู่คนละข้างในคนละไอยังนี่การ,รกินก็เสียบถึงโสยจุกที่เบิ้งเสกพี่น้องนี่ตุมข้น ซุกเล็กของกินในคุ้มอย่างอเป็ดต้มไก่จะกินต้มห่านนั่นเลนอกนองเลามาผูกแขนโอ้ยพี่ภาควในพูกแล้วบ่ได้ดีนะโอ้ยตายเะน่อแ่แโอ้นี่นาอการผูกแขนนี่ห อันนี้คันคันคันหมอสูตรหวานนีคันยังนไ่คันผูกแขนบอกเนี่ยพี่น้องคันผูกแขนแล้วก็บซีมีเงินโอ้มีเงินใส่น้ามโนก็มีสีนพื้นเพว่อว่ายังประมาณนี้เนะเนาะประมาณนี้ขึ้นคันยังหรือสันน่ยคันสม่าคันสม่าตัวเนาะแม่นแหละเว้ยผูกสีมะขามหมวกกับไปเนาะตอนนี้สม่าพอดีแมนแหละจับดีไป บสวยพี่น้องบสวยบ้าสวยมางนบ้าสวยคนลอรถดังดลงม่้บสวยคยจบลากมั่เงินว่าขันว่ายังกบไอ้ผ้าขันผ้าขันผ้าขนผน้อนานบนเหน้าบนี่กัเป็นผขนไร่กันมันหลายอย่างเอ่ยม่มามา่พูขึ้นก็ได้ดอกแล้วนะอยคอมั่งนกับผูคอยในที่ค่อยก็มากงังนอยู่ เหมืบยอมเลยต้นได้ผูกด้วยที่นั่นนอปี่น้องก็คือไอ้ขั้นชอแหลในหลวกอ่อนวัดสันทอต้องได้ผูกแขนนี่เราน้องเนาะเพิ่นกระซีได้ผูกแขนให้ผู้ทีว่ามาเฝ้าเรืยกว่าผู้ทีมาผู้ทีมาดูแลเบึงเงี้ยเราหน้องเนาะ อยู่ระมันก็เลยผูกแขนให้เพื่อจะได้ผูกแขนให้คือแม่คงเล็กหน่อยนั่นแหละก็จะได้ผูกแขนให้ยไมนหนาวนอ่ไป็ผูกแขนให้ผูกทีมาเบิ่งแงงดูแลเบิ่งแงงตอนที่ว่าอยู่กำลังอยู่ไฟมาเบิ่งแงงหน้าวนอ่อกู้ค่อยๆวะหัวยนเราได้แลมันยังเอาเราได้ค่อยๆได้อ่า สมมาผัวบนเออกแนวมันเลยนะโอยอาอาอ่่ให่ี่ำมีเว้นโมียกหดีไม้แหงเีว่าเมียกับพวกผัวซาวินซาวินเลยตีซาวินหัวเลยตีเมียกับพวนผัว่างเอี้ยอกโวินโบวินบยังไงผัวคุณตึ้พูตึงพูต้งผูกให้ผู้เทาผู้แก่เนาะสมมาผัวกเออสม่าผัววันนี่นะมันคือโบมีขีินคือบันเข้านะ

สม่ากับบ่อยมีเว่นมีกรรมต่อกันน้อกับบ่อยมีเว่นมีกรรมต่อกันโมท่านี่ร้อยมากไหม่เด้อเฮ้ยไปไปว่ายอข้าสิยอดไปใส่ได้ไม่ที่น้ำอ่าเนาะพี่น้องเน้อคนกะผู้แขนผู้รักผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละอายุดีมีแห้งแห้งเนื้ออายุเป็นหงโปงใส่ของลูกของหลานยังร้อนกับบ่ให้บาบให้เว่นผู้น้อนเผากันโอ้ยเราถอดมือพุ่น้อพุ่น้อนคอยผู้บางอันเด็ดสั่น ัน้อดยวโอ้ยาสีอโเลยูด่ผมว่ากนเฝ้ามอกรัมน้ำกันอยู่นี่ท่าได้ขึ้นคุณจะเลืองเงิน่นี้ป่ะนี่บ่หอดวยบ่ไปยั้งมัดบ่ไปยังเอามอนีผูก็ได้เนียมนี้ของหมักนี่นี่นี่เอาเอาคันนี่ก็เอาคันนี่ก็ได้เบื้ง่าไก่เรือเบิ้งข้างมันบอกมรแล้วบนนี่ มาบิหัวมั้ยบิดมันมันมันเป็นของเมยุกำเลยจุ้พหัวเขาาจากที่ขลาออหัวมาเขาใต้องเจาบนี้ซอยกาเจากับมีหัวมัไหนาเอามาหัวมันเอาข้างมันเอาจีเขาต่ข้างมันนีนะสีนึงสีเบงข้างไกลเออค่อยบอกว่า้ยคนหนึ่งดยดยดอยได้แล้วันนี้ออแต่กินแหละ้ยขนน่อย เออเอาองือดีแม่ได้เด็เพไปอีกอยากใหเนันกันได้จะทีมน้องทีมนุ่งเด้อฮเนีนันโดยโดยโ่ครบึงไเบงนองบึงนุงได้ศัยเจ้าได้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 ได่ได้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 ไ้ไดัได้ไอ้ได้ได้ได้เด้ได้ได้เด้ได้เด้ไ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 อ้ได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 ดด นี่สิบเร็วๆๆนี่มันจะออกเลยนี่อย่างนี้จะเชียองว่าไก่ซุบอเไๆโอ้องตัวเองมาเสื้องไหมเซตกูเซ็ตบไม้นะนไวได้ไอย่ามันคบได้ยิ่ง่ไปเลีน่้งขนก่อนว่ไรวันนีจะมาผูกนี่เอาเอาเอาน้ำอันมะเล็กอยู่ไปหนึ่งเออโอเคจะไปเอาอีกไปหนึ่งนนะบอกแล้วมาปั่นคนึงโอ้คอยเพื่อมีกระเป๋าใส่เดมาปิิ่อาจะเอาผูไกเพื่อนขึ้นตัว

ผูกพันจืดหนั่นแหละบอกเอาผูกพันจืดผูกพันจืดน่อนี่เสี้ยวพันนั่นหะผูกรวมเราด้อห้าสองคนน่ะรวมรวมโตคนเลือกอสองคนผูกรวมด้วยผูกเอายีหลานเนี่ยถ้าไดนล่นี้ได้ผูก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 หลานผูกลานผูกผูก ไอ้ลาไอยูด <Hollywood. S 2> ีแม่ไอ้เด้อไอ้ยังไงไอ้ข่าไม่กวนพ่อแม่สูงไปไว้เด้อลดเด้อสูงไปไว้แต่เหียนใหี้ยเก่งๆอีหลาเป็นคนโหดู้ดีเด้อพ่อหาเงินกะหาเงินกะให้ได้หลายมาเลี้ยงอีหลาอยากขี่ให้ได้หลกเด้อยังอีสมบ่พ่อแมนยังบ่ซื้อใจไดปวันหลงหลงเลยเมบอลเลยอิสั้นอีสั้นอีสั้นอิสั้นอีหลาสั้นน้องสั้นน้องสั้นก็เลยอีสมลูกบ่สวยสุด ไม่่ได้ขีให้บ่ได้หายใช่เอาไม่ได้หามัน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 ตื่นไม่ได้ขี่เอ้ามันไม่ดอกไม่ดอกกันสั้นเด่นผมบ้านันาหันาหันาหพน้าหุนาเปลนเป็นนาอื่นเปลนเป็นนอื่นจะจอกนึ่งบ่ไดวา ไปขอเสเลาะออกไปข้างนองซกซะก่อนพี่นอ้องหลังจากว่าเขามาข้างในมาเบิ่งคุณสีแค้นต้องกัดเสือโลออกไยูข้างนอกตั้งใจข้างนอกซะกก่อนพี่น้ททนอ,อ,งนองมีแขกมาก,กินเข,าขนน่ากินนามต้องกันนี่แหละพี่น้องเลยแต่อยู่ประมาณนี้เนาะมีแต่พีแต่น้นองฉันพีฉันน้องกงันเองพี่น้องเนาะนี่ก็คือพระเถาเ <c oughs> นี่ย <c oughs> พระเถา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 บ้าพระเถาบ้าสมบัติอย่ายเ่ียวกันบัดเดี๋ยวเขาคอยละ น้อเๆน้อว้าวดกอยู่ประมาณนี้นะอี่น้องงานเป็นอะไรก็เพิ่งจเปิดเพลงเนาะอย่าันติเลขสิก็เลยโบเปิดเอายป้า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 น้องน้องคลิปนี้กะสิสรุปวบซ้ำหนึ่งสักก่อน นี่คือสรุปวิทยาสนิทสะก่อนักพี่น้องเนาะขอบใจไปทางเอฟซีบอกว่าฟังเล่าหรือฟังไทยหรือว่าผู้ที่ไปอยู่กอทมหรือว่าผู้ที่อยู่ต่างประเทศนักแ่งนอกแต่เขอขอบใจไปเหลายๆอ่ะคลิปนี้สรุปไวิทยาสนิทสะกอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุกสบายดี